นนทบุรีได้นน
แล้วนะคะ
อ่าดีครับอ่าให้อยู่ตรงไหนครับ
ให้ท่านประหลัดอยู่
ข้างใน
ท่านขอขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยเคมีบำบัดในวันนี้ ในจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงในเขตสุขภาพที่สี่ บัดนี้ได้เวลาเป็นอันมงคลแล้วก็ผมขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิด หน่วยเคมีบำบัดในวันนี้ครับ
สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะหน่วยเคมีบำบัด
ดีครับขอบคุณครับมีทั้งหมดกี่กี่เตียงนะครับ
อันนี้อันนี้เป็น
ซี โอ พี ดี เป็นทั้งหมดสิบหก
เตียงครับ
สองล็อกค่ะอาจารย์
นี่รอให้ยาด้วยครับ อ่าสวัสดีครับกำลังให้ยาอยู่เนาะ
ใช่กำลังรอเตรียมให้ยา
เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ ให้หายไวๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเรามี ไอ พี ดี ด้วยเลยครับ
อันนี้จะเป็นโซนของผู้หญิง
อ๋อ
จะเป็น
เด็กเนาะ
ค่ะมีเด็กด้วยค่ะในเด็กด้วยตัวนี้จะเป็นล็อกของผู้ชาย หกเตียง
เป็นวอร์ดด้วยเลย
เป็นวอร์ดด้วยเลยค่ะ
เป็นวอร์ดด้วย
อ๋อ
พิเศษอาจารย์ ขอให้เจริญเจริญธุรกิจดีนะ
เจิมนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะขออาจารย์
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ไปแล้วเหรอสองคนแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ